เรื่องผีผี เรื่องสางกลางไพร ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ตอนที่สาม ตอนมุ่งสู่ภูเขาเขียว เขี้ยวแก้วได้ออกปากฝากพ่อแม่ของตนให้ภรรยาผู้ใหญ่บ้านช่วยเป็นหูเป็นตาแทน และเขาสัญญาว่าจะดูแลผู้ใหญ่นาคจนสุดความสามารถ บุญช่อซึ้งใจจับมือเขี้ยวแก้วเอาไว้แน่น แววตาที่มองเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เขี้ยวแก้วเอ้ย เอ็งช่างดีอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่เองหรอกนะ ป้าจะดูแลให้เอง ป้าฝากพี่ผู้ใหญ่ด้วยก็แล้วกันแกอายุมากแล้ว เรี่ยวแรงคงไม่เหมือนคนหนุ่มๆหรอกนะ หวังว่าเองคงเข้าใจที่ป้าพูด ผมเข้าใจ ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมลาก่อน เขี้ยวแก้วไหว้ลาหญิงผู้มีจิตใจอบอ้อมอารี แล้วเข้าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนที่รออยู่เช่นเดียวกับผู้ใหญ่นาค เขาหันมามองหน้าภรรยาชั่วครู่ ทำท่าจะพูดอะไรออกมา แต่แล้วตัดใจเดินมุ่งหน้านำขบวนไปยังราวป่า เหล่าบรรดาญาติๆที่มาส่งต่างมองหน้ากัน เวลานี้ทำได้แต่เพียงภาวนาให้ทุกคนปลอดภัย ครั้งแรกๆที่ออกเดินทางทุกคนกระปี้กระเป๋าล่าเริงแจ่มใส พูดคุยหยอกล้อกันตลอดเวลา เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่า แข้งขากลับเมื่อยล้า อ่อนเปลี้ยลงทุกที เสบียงกลางที่นำมาด้วย รู้สึกว่ามันหนักจนบ่าต้านเอาไว้ไม่อยู่ผู้ใหญ่นาคกับพรานสองคนเดินสำรวจทิศทางป่า ซึ่งมีร่องรอยหักโค่นเป็นผลจากพายุประหลาดที่พัดผ่านเมื่อคืนที่แล้ว เหนื่อยนักก็พักเลยนะ ผู้ใหญ่นาคบอกแก่ลูกบ้านทุกคนด้วยความเห็นใจ ซึ่งก็เหมือนคำประกาศสิทธิ์ขบวนลูกหาบหยุดลงแล้วปลดทุกอย่างออกจากบ่าโดยเร็ว บางคนนอนแผ่กับพื้นอย่างหมดสิ้นเรี่ยวแรงข้ารู้ว่าทุกคนเหนื่อย ผู้ใหญ่นาคพูดด้วยความเห็นใจ เพราะตั้งแต่ออกจากหมู่บ้านมา ก็ไม่ได้หยุดพักแม้แต่ครั้งเดียว ทุกคนเหนื่อย แต่ไม่บ่นให้ได้ยิน สร้างความประทับใจให้แก่ผู้นำหมู่บ้านไม่น้อย ถ้าหากเสร็จสิ้นภารกิจครั้งนี้ เขาจะต้องตอบแทนทุกคนให้คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากข้าเสียใจที่พาพวกเองมาลำบากอย่างนี้ น้ำเสียงผู้ใหญ่นาคเต็มไปด้วยความเวทนาเมื่อเห็นลูกบ้านพากันบีบนวดแข้งขา บางคนถึงกับคว้ากระติกน้ำแล้วยกขึ้นดื่มอย่างหิวกระหาย พวกเราเต็มใจ ความเหนื่อยเพียงแค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกผู้ใหญ่ เดินต่อไปเถอะ ลูกบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าอย่างชัดเจน ผู้ใหญ่นาคเห็นแล้วใจไม่ดี ขอบใจพวกเองทุกคน ข้าว่าเราพักเหนื่อยกินข้าวที่หอมากันเถอะ ใครมีอะไรติดมือมาก็มาแบ่งกันกิน ส่วนมื้อเย็นเราค่อยหุงหากันแล้วกันนะ สิ้นคำของผู้ใหญ่นาคทุกคนหยุดพักแล้วเอาข้าวห่อมาจากบ้านออกมา จากนั้นพากันล้อมวงกินด้วยความหิวโหย รวมทั้งผู้ใหญ่นาค พรานบุญ พรานบัวและเขี้ยวแก้วที่กินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย หลังจากอาหารมื้อเที่ยงผ่านพ้นไป ทุกคนมีเวลาพักผ่อน พรานบุญเข้ามากระซิบกระซาบอะไรบางอย่างกับผู้ใหญ่นาค สีหน้าไม่สู้ดีนัก มันเป็นไปได้ยังไง จู่ๆลมก็หายไป ผู้ใหญ่นาคเป็นกังวลอย่างยิ่ง บัดนี้รู้สึกเป็นห่วงบุตรสาวเต็มกำลัง ถ้าลมพายุบ้านั่นไร้ร่องรอยจริงๆ โอกาสที่นาลีจะมีชีวิตรอดช่างเลือนลางเต็มที นั่นสิ ผมเองก็แปลกใจเหมือนกัน หรือว่าลมมันเปลี่ยนทิศทางพัดขึ้นฟ้าไปแล้ว พรานบุญออกความเห็นด้วยความรู้สึกส่วนตัว แต่สีหน้าแฝงไปด้วยความกังวล เขาถอนใจออกมาเบาๆ เขี้ยวแก้วซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆ พลอยใจไม่ดีไปด้วย เขานึกถึงนารีขึ้นมาโดยกระทันหัน ได้แต่ภาวนาให้เธอรอดพ้นจากความตายในครั้งนี้ มาที่นี่เถอะพรานบัว เราปีนต้นไม้ดูกันดีกว่าเขี้ยวแก้วบอกพรานบัว พรานบัวรู้ว่าถึงเวลาที่จะแสดงความชำนาญไพรให้ทุกคนได้ประจักษ์ต่อสายตา หลังจากเดินห่างจากที่พักมาพอประมาณ ทั้งสองปีนป่ายต้นไม้สูงจนถึงยอด และมองไปจนสุดสายตา จากนั้นพากันปีนลงมา มันแปลกมากลุงผู้ใหญ่ เขี้ยวแก้วย้อนกลับมายังที่เดิม แล้วบอกกับผู้ใหญ่นาค มันเป็นยังไงหรือพายุมันไม่พัดลงมาโค่นต้นไม้อย่างที่พรานบุญบอกเอาไว้จริงๆ มันทำลายเฉพาะยอดไม้แล้ววนไปทางทิศใต้โน่น ผู้ใหญ่นาคได้รับคำรายงานสีหน้าตื่นตระหนกสุดขีด รู้ว่าจะต้องมีสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อีกทั้งได้รับรู้ทิศทางลมที่พัดผ่าน จากนี้ไปจะต้องเผชิญกับบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว ทิศใต้หรือ จ้าพี่บุญผมเห็นจัดจะด้วยสองตานี้เลย พรานบัวชี้นิ้วใส่ตาคมวาวของตัวเองโดยเร็ว ไม่มีคำพูดใดๆจากพรานบุญและทุกคน เขาจึงปีนขึ้นไปบนต้นไม้อีกครั้ง จากนั้นเพ่งสายตามองไปรอบๆ เพียงชั่วครู่ เขาปีนลงมาที่พื้น แล้วเดินปาดเหงื่อมาหาทุกคน ทำไมพายุมันพัดแปลกอย่างนั้นก็ไม่รู้ ผู้ใหญ่นาคได้ยินดังนั้น เขาไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่งแน่ใจแล้วว่าลูกสาวคงไม่รอดแน่ ทว่าเขาก็ยังมีความหวัง มันแปลกอย่างที่เขี้ยวแก้วบอกนั่นแหละผู้ใหญ่ ลมมันพัดยอดไม้ลู่ไปทางทิศใต้ เหมือนกับว่าไปทางภูเขาเขียวลูกนั้น ภูเขาเขียว ผู้ใหญ่นาคพูดด้วยเสียงสั่นๆ เขารู้ว่ามันเป็นภูเขาลูกใหญ่ เต็มไปด้วยป่าหนาแน่น และสัตว์ร้ายนานาชนิด สัตว์เหล่านั้นสามารถฉีกร่างมนุษย์ออกเป็นชิ้นๆ หากว่าหลงเข้าไปในบริเวณของพวกมัน เราจะไปถึงหรือ แค่เพียงป่าข้างล่างก็แทบแย่แล้ว ลูกบ้านคนหนึ่งพูดด้วยความหวาดหวั่น เพราะรู้ถึงกิตติศัพท์ความโหดร้ายของสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในภูเขาลูกนั้นเป็นอย่างดี ใช่ ถ้าลมพายุหอบร่างลูกสาวผู้ใหญ่ไปที่ภูเขาเขียวจริงๆ มันน่ากลัวนะ เมื่อก่อนผมได้ข่าวว่ามีเสือกลายร่างเป็นคน อาศัยอยู่บนถ้ำสูง มันอยู่ที่นั่นเป็นฝูง แต่ไม่มีใครเข้าถึงตัวพวกมันได้สักคนเดียว พรานบุญพูดขึ้นด้วยเสียงเข้มจัด แม้ว่าเป็นพรานป่ามือฉกาจแต่ก็ไม่กล้าย่างกรายไปที่ภูเขาแห่งนั้น ผู้ใหญ่นาคมีสีหน้าซีดเผือดจนขาวเหมือนแผ่นกระดาษ เขายกมือไหว้ท่วมหัว ขอให้นารีปลอดภัยด้วยเถิด อย่าให้มีสิ่งใดทำอันตรายเลย ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก คำอธิษฐานของชายสูงวัย ปรากฏลมเย็นๆพัดมาปะทะกายทุกคน จนเกิดอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาว ความหวาดหวั่นเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อมองขึ้นไปบนต้นไม้ และเห็นว่าใบไม้ไม่ไหวแม้แต่น้อย ผู้ใหญ่นาคเกิดอาการขนลุกซู่ หันมามองหน้าลูกบ้านทุกคน ถ้าใครกลัวแล้วก็กลับไปก็ได้นะ แต่ข้าจะขอตามลูกสาวจนถึงที่สุด ผู้ใหญ่นาคประกาศเสียงดังฟังชัด เพราะรู้ดีว่าทุกคนหวาดกลัวต่อภูเขาเขียวลูกนั้น แต่ลูกบ้านพากันส่ายหน้าไปมา พวกเขาเห็นใจผู้ใหญ่นาคที่ต้องบุกป่าฝ่าดงเพียงลำพัง พวกเราจะไปกับผู้ใหญ่ มาจนถึงขนาดนี้แล้ว คงไม่ทิ้งกันหรอก ผู้ใหญ่กินน้ำนี่เถอะ เราจะได้เดินทางต่อ ผู้ใหญ่นาคยิ้มให้ลูกบ้านที่พร้อมใจกันติดตามเขาไปทุกหนทุกแห่ง แม้รู้ว่าแต่ละย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตรายก็ตามที พรานบุญ เราจะมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ใช่ไหม มือใหญ่แข็งแรงส่งกระบอกน้ำคืนแก่ลูกบ้านคนหนึ่ง แล้วผู้ใหญ่นาคหันมาถามพรานบุญด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย ใช่ ดีเลย ไปทางใต้ มีธารน้ำ เราไม่อดน้ำหรอก พรานบุญพูดพลาง ปอกกล้วยน้ำว้าสุกใส่ปากกินอย่างรวดเร็ว เขี้ยวแก้วเห็นดังนั้น จึงส่งให้ผู้ใหญ่นาคหนึ่งลูก แต่เขากินยังไม่หมดดีด้วยซ้ำ จากนั้นโยนทิ้งลงกับพื้นและยกกระบอกน้ำขึ้นดื่มอีกครั้ง เขามองเขี้ยวแก้วด้วยสายตาเป็นห่วง ลุงผู้ใหญ่ น่าจะกินเยอะๆนะ ไม่อย่างนั้นจะไม่มีแรงเดิน ผู้ใหญ่นาคมองหน้าเขี้ยวแก้วตรงๆ รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นห่วงเขา และปรนนิบัติเขาเหมือนกับเป็นพ่อ ทำให้เขารักเอ็นดู คิดว่าถ้าเจอลูกสาวก็จะยกให้แต่งงานด้วย ขอบใจ แต่ข้าไม่หิว ผู้นำหมู่บ้านถอนใจออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน แล้วเอนร่างนั่งพิงกับโคนต้นไม้ เปลือกตาย่น ประกบปิดกันนิ่งๆ เขี้ยวแก้วเดินเลี่ยงไปอีกทาง เขาห่วงนารี อยากจะเจอเธอเร็วๆ การตามหาจะได้สิ้นสุดเสียที ภายในถ้ำที่อยู่เหนือลึกเข้าไป หลังจากนารีนอนหลับพักผ่อนทั้งคืน ได้รู้สึกตัวแล้วลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ ความเย็นที่แผ่รอบๆเรือนกายทำให้หญิงสาวเย็นยะเยือก เสียงน้ำหยดจากเพดานหินงอกหินย้อย ดังติ๋งติ๋ง สาวงามพยายามงอตัวเข้าหากัน และรู้ว่าร่างกายเริ่มขยับได้บ้างแล้ว อีกไม่นานเราก็คงเดินได้ แล้วนี่คุณสางเขาหายไปไหนนะ หรือว่าหายไปทั้งคืน เอ มันเช้าหรือยังนะ นารีเป็นกังวลขึ้นมาอีกครั้ง หากว่าสางไม่กลับเข้ามา เธอจะอยู่อย่างไร เพราะเมื่อคืนได้ยินเสียงเสือร้องหน้าถ้ำ จนเธอกลัว แต่ก็แปลกเสือไม่เข้ามาทำร้าย หากว่ามันกระโจนเข้ามาแล้วคาบเธอออกไป ซึ่งเธออยู่ในสภาพไร้สิ้นเรี่ยวแรง คงหมดปัญญาที่จะปกป้องตัวเอง หญิงสาวหวาดกลัวไม่น้อย บรรยากาศเยือกเย็นกลายเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้หลอนต่อโสตประสาท พลันเสียงเดินสวบสาบเข้ามาในถ้ำ ร่างบางไหวเยือกด้วยความตระหนก สาง ใช่คุณหรือเปล่า หญิงสาวถามอีกครั้ง ความเงียบสงบจากบรรยากาศรอบตัว ก่อให้เกิดจินตนาการชวนหวาดผวา ขณะนี้เธอรอรับคำตอบด้วยใจจดใจจ่อ ข้าเอง เป็นยังไงบ้างล่ะ เสียงดังใกล้ๆตัวดังขึ้น นารีหันหน้าตามเสียงที่ได้ยิน เธอยิ้มด้วยความดีใจ แม้ว่าสางเป็นคนแปลกหน้า แต่ในเวลานี้มีเขาเพียงคนเดียว ที่พอจะช่วยเธอได้ทุกๆเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่อาหารการกิน มืดจังเลย ทำไมคุณไม่หาไฟมาสักดวง ข้าไม่ชอบไฟ เขาตอบด้วยเสียงห้วน จนนารีแปลกใจ ทำไมคนอยู่ในป่าลึกเช่นเขาจึงไม่ชอบไฟ หรือว่ามีความหลังกับไฟที่ร้อนแรง ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีมนุษย์ที่ไม่ต้องการไออุ่นจากไฟที่มีประโยชน์มากมายมหาศาล เช้าหรือยังคะ จากน้ำเสียงของบุรุษลึกลับ หญิงสาวรู้ว่าอารมณ์เขาคงไม่ดี จึงเปลี่ยนเรื่องโดยเร็ว พร้อมๆกับขยับร่างกาย บิดส่ายลำตัวไปมา ความเมื่อยขบที่ได้รับค่อยๆจางหายไป เธอรู้สึกกระปรี้กระเป๋าเข้ามาแทนที่ เช้าแล้ว แต่ในถ้ำมันมืดอย่างนี้แหละ สายๆก็มองเห็นเอง สางตอบเสียงเย็น นาลีเหลือบตามองดู เห็นร่างใหญ่ เป็นเงารางๆ แล้วก้าวเข้ามาหา ในมือถืออะไรบางอย่าง เมื่อเพ่งมองดีๆ จึงเห็นว่าเป็นผลไม้ เขาวางลงข้างๆที่เธอนอน เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบกิน เมื่อคืน ฉันกลัวมากเลยนะ เสียงเสือมันร้องอยู่หน้าถ้ำ คิดว่ามันจะเข้ามาคาบฉันไปกินเสียแล้ว แต่ก็แปลกนะ มันไม่ยักเข้ามา หญิงสาวเล่าความกลัวต่อเสียงเสือร้องขู่คำราม ให้ชายหนุ่มได้รับรู้ เธอมัวแต่สนใจผลไม้ จึงไม่เห็นดวงตาของเขาเข้มขึ้น สางรู้ว่าสิงสาคงเป็นตัวก่อกวนให้นารีอยู่กับความสะพรึงกลัวทั้งคืน เห็นทีว่าเขาจะต้องสั่งสอนนางผู้มีใจเหี้ยมโหดให้หลาบจำเสียบ้าง ไม่ใช่เสือหรอก อาจจะเป็นสัตว์อื่นก็ได้ ถ้ามีเสือจริงๆ เจ้าไม่รอดหรอกนะ แล้วนี่เจ้าลุกขึ้นได้แล้วไม่ใช่หรือ สางถามเสียงเข้ม เหมือนไม่พอใจอะไรบางอย่าง นารีลอบสังเกตโดยไม่ให้เขารู้ตัว จึงเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีอำนาจลึกลับที่ไม่อาจเดาได้ เมื่อเขาหันมามอง เธอขยับร่างกายทีละนิด เมื่อสายตาชินกับความมืด จึงสามารถมองเห็นสรรพสิ่งรอบถ้ำ ฉันหิวน้ำจังเลย นารีบอกเขาด้วยความเกรงใจ เพราะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างตกเป็นภาระแก่สางแต่เพียงผู้เดียว เขาไม่รอช้าหยิบกระบอกไม้ไผ่ส่งให้เช่นกัน ในนี้มีน้ำ ถ้าฉันเดินได้จะไปอาบน้ำ เหนียวเนื้อเหนียวตัวที่สุดเลย นิ้วเรียวสวยขยับลูบลงที่ลำแขนเบาๆ รู้ว่าเหนียวเหนอะหนะ ทุกอนูพื้นที่เต็มไปด้วยฝุ่นผง อีกทั้งมีกลิ่นเหม็นอับๆเพิ่มขึ้นมาอีก ถ้าได้ชำระล้างให้สะอาด ก็คงจะสบายเนื้อสบายตัวไม่น้อย สางซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆกัน หันหน้ามามอง ด้วยสายตาเย็นชา อีกสองวันข้าจะไปที่น้ำตก เจ้าจะได้ชำระล้างร่างกายให้สะอาด น้ำตกหรือ ที่นี่มีน้ำตกด้วยหรือ หญิงสาวถามด้วยน้ำเสียงดีใจ แล้วนึกถึงน้ำตกที่ไหลลงมาจากยอดเขา เสียงดังซ่าๆ กับความใสและเย็นคงช่วยให้เธอสดชื่นขึ้นมาบ้าง มีสิ น้ำที่นี่เป็นต้นน้ำที่สะอาด ใครที่ได้อาบ ดื่มกิน จะทำให้มีอายุยืนยาว นานนับร้อยปี ข้ากินน้ำที่นี่ทุกวัน ใบหน้าเหลี่ยมของบุรุษกลางไพรยังคงเรียบสนิทเหมือนเดิม ไม่แสดงความรู้สึกอะไรออกมา นอกจากนิ่งเงียบเพียงอย่างเดียว ต่างจากนารี บัดนี้ครึ้มใจเต็มกำลัง ถ้าไม่ติดว่าเดินเหินลำบาก เธอคงร้องขอเขาพาไปอาบน้ำ คุณเคยบอกว่ามีคนอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรือ มี แต่ไม่ใช่คน น้ำเสียงที่เย็นเยือก หญิงสาวสะดุ้งด้วยความตกใจ แต่คิดว่าเขาพูดเล่น อาจจะขู่เธอไม่ให้ออกไปเพ่นพ่านนอกถ้ำก็ได้ สว่างแล้วนะ น่าแปลกไม่น้อย นาลีสังเกตดูเขา รู้ว่าสางเป็นคนพูดน้อย เหมือนกลัวว่าดอกพิกุลจะร่วงออกจากปาก หญิงสาวเข้าใจว่าเขาคงไม่ค่อยได้เจอผู้คน อีกทั้งเป็นคนไม่ช่างพูด ส่วนใหญ่มีแต่เธอที่พูดอยู่เพียงคนเดียว